สวัสดีครับคนดูครับ ตอนนี้เรามากินของแปลกๆมันคืออะไรมึง
มันเป็นอาหารอินเดีย
ผมจะกินแล้วนะทุกคนนะ
อุ้ยทั้งลูกเลย อุ้ยทั้งลูกเลย
พี่ครับ
ครับ
นี่ช่องอะไรครับ OVP เว้ย โอ้
เพื่อนงั้นได้เทล
ดุกดุย
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับผม
สวัสดีโอวันตีน
โอวันตีน
โอวันตีน
ถ้าทุกคนแบบว่าเคยแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นแฟนคลับ OVP มาตั้งแต่แบบเนิ่นๆนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าสถานที่นี้เราแบบเคยถ่ายบ่อยมากนะครับ แล้วก็หลายคนคงสงสัยว่าเฮ้ยแล้วแบบว่าเห็นพวกโพสหายไปนะครับ ไม่ใช่อะไรครับ เราแยกย้ายกันครับ คือแบบกลุ่มทะเลาะกันกลุ่มแตก
ไม่ใช่
นะครับแต่จริงๆคือเรายังไม่ได้ไปไหนกันครับ เราไม่ได้แบบกลุ่มแตกอะไรนะครับทุกคนอย่าคิดว่ากลุ่มแตก
ก็แค่หนีไปหาสาว
หนีไปหาสาว วอนมึงเห็นในหัวไอ้ฟิลไหมมึงลองเล่าดิว่าทำไมมันแบบว่าเฮ้ยเป็นอย่างนั้นทั้งที่ของไอเทลมันเป็นแบบทั้งหัว
คือจริง ๆ แล้วอ่ะคนที่จะทำคนเดียวคือมีคนเดียวคือไอเทล
ไอเทล
ก็ตอนแรกก็นั่งคุยเนี่ยไอ้มันก็มานั่งคุยสักพักหนึ่งแม่ก็เดินมาจับหัว
<laughs>
ไม่ใช่แล้วก็น้ำยาปรึ๊ดปรึ๊ดปรึ๊ดแม่บอกน้ำยามันเหลือ
อ๋อเสียดาย
ของเหลือ ของเหลือมันบอกเนี่ย
จริงๆมันบอกว่ามันจะทำช่วงประมาณสิ้นปีนี้มันบอกสิ้นปีนี้กูจะทำ <laughs> ไม่ทันแล้ว
ทำแล้วเอาถือว่าทำก่อนสิ้นปี
แม่ก็เลยเดินเข้าไปปาดแป้ง
ไอ้นี่ก็นั่งตัวตรงเลย
แม่ก็เลยปาดซะเลย
เรียบร้อย
เราไม่กินหรอวันนี้เรากินใช่
เราจะไปกินยังไง มันเหลือเวลาแค่ชั่วโมงเดียวแล้วไอ้นั่นถ่ายอะไรวะ
เราเรียนออนไลน์
เราเรียนออนไลน์
อ๋อแล้วเอ็งเป็นอะไรวะ
ถ่ายไง
มีเราอยู่ในคลิปเลย
เอ้ยขายของขายของขาย
This is CNN breaking news.
วิชาการพิมพ์ วัตถุภัณฑ์นะคะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการทดลองนะคะ ก็จะเป็นกระดาษ อันนี้มี3แผ่น แล้วก็อันนี้มี4แผ่นค่ะมี2สี
ครับผมอ้าวแล้วทำไมไม่เอาไปทดลองครับ เพื่อนก็ทดลองกันอยู่เต็มเลย
คือเราเป็นกลุ่มที่แบบเพื่อนไม่รับก็คือต้องแยกต้องรอเพื่อนทำเสร็จก่อนเป็นเศษเกิน
น่าสงสาร
เป็นเศษเกิน
นู่นเดี๋ยวพาไป นี่ครับ บีมหนูเล่นบีมคือเมื่อกี้บีมไม่ได้ไปทำมันไปถ่าย story นะครับทุกคน นี่ครับ ดูดินั่นนะ
ไอโอมันส่งมาใช่ไหมโอมันส่งอะไรมาโอมันเลวมากเลยมาทำ
ส่งอะไรอ่ะ
มึงอ่ะแย่มาก
เดี๋ยวผมไปดูครับไปดู นี่นะครับอันนี้คือเป็นการขั้นตอน
คนสวยๆมีไว้ให้ถ่าย
<laughs>
มึงนี่โง่จริง
คนนี้เป็นผู้หญิงนะครับแต่ว่าที่เหมือนเป็นผู้ชายไม่ใช่อะไรครับ
เพราะเขาตัดผมสั้นค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าตัดผมสั้น
เพราะเขาบอกว่าเขาให้เหตุผลว่าเขาร้อนค่ะเขาเลยตัดผมสั้น
ใจเย็นครับใจเย็นแล้วทำไมคนนี้เป็นผู้ชายอ่ะคนนี้เป็นผู้ชาย
ก็เป็นผู้ชายชอบไว้ผมยาว
อ๋อชอบไว้ผมยาวเซอร์หน่อย
ใช่ครับ
ไม่มึงไปทำช่วยเพื่อนไปมึงไป
เฮ้ยเลิกนะแม่
ไม่มันเป็นไอ้นี่ไงมันแบบว่าเขาเรียกว่า insert
เป็นคนบ้านไหน เป็นคนบ้านไหนมานั่งจุดโล
เด็กดี
อ๋อโอ้
อร่อยใช่ไหมวอส
This shit
อ่ะ อ๋อ รอนะครับคุณลุง
What is this fucking shit
ไม่ได้กิน
แล้วกูเป็นห่วงมึงเพื่อนทำไมอารมณ์แบบพอจังหวะมึงกินเสร็จปั๊บแม่บอกแม่ก็หิวแล้ว
แม่บอกแม่ก็หิวเหมือนกันลูก นี่ครับกับการดูแบบว่าคลิปแต่ก่อนนะครับ
อาจมีบั๊กอยู่ใน
พูดแล้วของเล่นใหม่แล้ว
อาลาวอส
พูดไม่ฟังกูอยากจะฟังให้กูฟังสักที
ได้เลย Video บางส่วน
Keep your dough fat and tell me what does it take to be a G. I started with a go down, some bounce to a key.
เฮ้ยมึงลองไอ้นี่พูดไม่ฟังใหม่พูดไม่เอาพูดไม่ฟังอย่างเดียว
พูดไม่ฟัง
คุยได้เลย
พูดไม่ฟัง
ฉันชอบคุยกับคุณเสมอค่ะ
พูดไม่ฟัง
พร้อมคุยอยู่แล้ว
กูจะฟังเพลงพูดไม่ฟังไอ้เปิดกูฟังไอ้
ได้สิ Video
ตกลงซีรีส์อย่างนี้
พูดดีๆไม่ชอบไม่ด่า
ปัญหาคือเพลงไม่ตรงเลย
เอาบัวไปก่อนเลย
อะไรของมึง
เกิด
หน้ากูยืมป่ะเนี่ย
เยิ้มหน้าเยิ้มแต่กูถ่ายหมด ไอ้บิวเยิ้มมากตอนนี้เพื่อนๆแก๊งเรานะครับได้มา ดีครับดีครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหนะครับคือแบบว่าวันนี้นะครับเพื่อนมาบ้านนะครับเพื่อที่จะไปตอนแรกก็ไปซื้อเสื้อกาวธรรมดานะแล้วก็ไม่ผมก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะครับนี่อันนี้คือข้าวผัดที่ไม่มีผักนะครับ ข้าวผัดไม่มีผักแล้วก็ไอ้บิวเมื่อกี้มาแอบกินอยู่นะครับก็ไม่มีอะไรวันเราก็มาทำของกินกันที่บ้านนะครับก็นั่งเม้ามอยไปจริงๆตอนนี้เราต้องเรียนเคมีนะครับถือว่าบอกทุกคนไว้เลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าแม่ของพวกผมมาดูนะครับก็วันนี้เรียนเคมีแต่ว่า <laughs> เพื่อนไม่เรียนแต่ว่าเรียนชั่วโมงนึงเดี๋ยวไปตามเรียนได้ครับเพราะเขามีคลิปสอนย้อนหลังครับไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยจะแบบไม่ได้เด็กตั้งใจเรียนตั้งใจเรียนคุณผู้ชมครับตอนนี้คือเรายังกินกันไม่ได้นะเพราะว่าเรามีคนหนึ่งในแก๊งนะครับที่ยังแบบเขาเรียกนะถ้าสมมติไม่ได้ถ่ายลงเนี่ยก็คือจะ ไม่กินนะจะไม่ให้เพื่อนกินนะเห็นไหมพวกผมต้องกินขนมกันก่อนประทังชีวิตนะครับเนี่ยก็คือเขานั่งรอมึงอยู่นะครับ อันนี้คือเขาก็กด โอ้โห นี่ครับข้าวผัดแบบไม่มีผักเฮ้ยแต่เห็นครับ ด้านล่างมันมีแบบสีเขียวๆอยู่ ถือว่าเป็นผักได้ <laughs> ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ทำมัน
ฟิลเตอร์เป็นร้านฟิลเตอร์เนี่ย
นี่ครับนี่เราที่เราบอกว่าเราเรียนกันนี่ครับเราเรียนกันจริงๆครับแต่เราก็ค่อยไปดูย้อนหลังเอา ไม่ได้เปิดไมค์ไหมอ๋อไม่ได้เปิดโอเค
เรียนอยู่
โอเค
เปิดกล้องก็คือแบบรู้เรื่อง
แบบเนี้ย
สอง กูว่าสองไม่พอ สามกูว่าต้องสามต้องสาม
เดียวนะ
สาม
ไปสามก็ได้สามก็ได้
มึงจะยากอะไรมึงก็เก็บไปให้หมด แล้วมึงก็ให้ไอ้บอลล้างจานเองไงมึงก็เอาจานที่บ้านมันไง มันจะยากอะไรไป
ไม่มีโอ้
ฮะ
มันไม่มีจาน
จริงจริงไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีหลบเขาหน่อย
ขอโทษครับ
เพื่อน ตัวมึงไม่ได้ผอมขนาดนั้นเพื่อน
อ๋อเขาดูของ
กูไม่ได้บูลลี่แต่คือที่มันแคบ
ของที่ เดี๋ยว นะครับ
กูเสียวจริงเว้ยกูเสียวจริงเว้ยเฮีย
จังหวะแบบมัน
โทษนะเพื่อนเห็นหลุมสิวกูแล้วอะไรเฮีย
ไม่เพื่อนอยากเป็นตำรวจอ่ะเมื่อวานกูถามเพื่อนอยู่ว่าไอ้บอลอยากเป็นอะไรบอลบอกอยากเป็นตำรวจกูกะจะซื้อโซ่แส้กุญแจมือไปให้มัน
นี่ออกไอ้นี่ไม่ได้นะเนี่ยถ้าบอกเงี้ยเพราะว่าแบบช่วงนี้มันแบบ
โควิด
ไม่ใช่ ครับ ว่ามึงเคยเห็นกันแบบ
เห็นไหม
ข้ามฉากไหมข้ามฉาก
ข้ามฉากคือ
ไม่ได้เหรอ
ตัดอะไรเนี่ย
ไอ้นี่คือตัดฉากไง
บอกกูก่อน
จริงจริงไอ้นี่คืออีกวันหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่เมื่อกี้ที่เราตัดฉากไง
แม่ตัดเนียนเนาะ
ใช่ก็เมื่อกี้ตัดฉากไง
กูแสดงดีมากเลย
ก็แบบว่ามึงต้องเล่นมุกใหม่แล้ววันใหม่
ได้
มึงเชื่อวอสมึงพากูมา
ไม่ได้พามึง
โซนนี้โอ้โหไอ้เทวมึงพากูมาถ่ายโซนเหล้าอ่ะนะ
เซ็นเซอร์ไว้แอลกอฮอล์ เซ็นเซอร์ไว้
นี่คนนี้
มึงต้องดูที่เขาซูมมึงต้องดูที่เขาถือ
KFC โทษนะเขาไม่ได้จ้างมึง
เรา
ให้บอล
อุ้ยชอบแฟนชอบ
อุ้ย ดูดิมันจะมา
มันหล่นครับมันหล่นครับคุณผู้ชมมันหล่นครับ
มันอะไรของมึงอะ
ไม่ได้อ่ะ กูว่ากูต้องพักแล้วอ่ะกล้องอ่ะไม่นานมา เป็นไรอ่ะเฟิร์น มันเป็นไรอ่ะ
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเรากำลัง ถ่ายกำลังจะมาถ่ายทำเป็นวิดีโอของงานเจนนะคะ
ถ่ายแนวตั้งทำไมอ่ะ
เอ้ยอ๋อลืม
โอ๊ยไม่ได้มึงต้องกด
เป็นแนวนอน สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังถ่ายงานเจนอยู่ก็คือรอนอย ถ่ายนะคะ แล้วก็อันนี้คือเจ้าของช่องซึ่งวันนี้นะคะเฟิร์นมายึดช่องค่ะ
ไม่
มายึดช่องอันนี้คือช่องของเราวันหนึ่งนะ สวัสดีค่ะทุกคนแล้วก็กลับมาอีกครั้งนะคะกับช่องของ โอนะคะก็วันนี้มายึดช่องค่ะเพราะว่าเจ้าของช่องเนี่ย อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นค่ะทุกคนแบบเห็นปะเนี่ย มันอยู่ตรงนั้นนะคะมันทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ ก็เลยจะพาทุกคนมาทัวร์มตทนะคะอันนี้คือสนามค่ะทุกคนใหญ่ปะแล้วก็ภาคที่เราเรียนอยู่นะคะคือภาควิชาPPT นะคะอันนี้คือตึกของเราค่ะนะคะตึกคารุค่ะสีฟ้า ไหนเจ้าของช่อง นี่เจ้าของช่องกำลังเดินไปค่ะคือเจ้าของช่องอ่ะจะไปซื้อไก่นะคะให้น้องสาวกินดูเป็นไงดูแบบ ดูเป็นคนรักน้องขึ้นมาใช่ไหมก็จะมาเมาโอกันนะคะคือแบบเมาโอหน่อย
โอ้จอมหัวร้อนมาก
คือแบบเป็นคนที่หัวร้อนหนักมากแล้วแบบเก็บอารมณ์ก็คือแบบเก็บแล้วแต่มันปิ่มออกมาทุกคน get feel แบบอารมณ์มันปิ่มออกมาปะแล้วก็แบบเป็นผู้ชายที่ดีคนนึงแล้วก็แบบเอ้ยมาเมาโอเร็วทุกคนวันนี้เรายึดช่องโอ
เมาโอ
มาเมาโออันนี้คือยึดช่องโอเป็นช่วงยึดช่องโอ
อ๋อรีวิวโอ ใครยังไม่ได้อ่านอีก
โอเป็นผู้ชายที่ขี้บ่น
โอ้ใช่ขี้บ่นที่หนึ่งเลยทุกคน
และต้องมีเหตุผลนะในการคุยกับเขาอ่ะ
ก็จะแบบหาเหตุผลมาแย้งได้ตลอดค่ะทุกคนค่ะ ก็วันนี้เราจะจบช่วงนี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเจ้าของช่องมันจะด่าเราค่ะไปค่ะ
สวัสดีครับตอนนี้ครับ เพื่อนกำลังจะกินโชว์ครับ ซื้อมาจากเฟิร์นนะซื้อมา <laughs> ทุกคนกินได้เลยครับทุกคนกินได้เลยครับ นี่
มันก็ไม่แย่นะ ก็กินได้นะอร่อยบางกลมๆอร่อย เอ็มเหมือนเอ็มอ่ะ ไม่ขมหรอกเหมือนเนื้อเค้ก กูว่าเหมือนไอ้ลูกกลมๆ
บางที่เนื้อเค้ก
ก็ไอ้เขาก็ต้องเป็น choc ball ไงเพื่อน
แต่กูไม่ได้ทำช็อกบอลไง
<laughs> จะทำบราวนี่อะนะสอนให้คนที่แบบจะทำบราวนี่ก่อนอย่าทำยังไงถึงจะเป็นออกมาเป็นอย่างเงี้ยอย่าทำนะอะไรเงี้ย
เออคือแบบว่าในแป้งกับไข่เงี้ยใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คนคือปกติมันต้องเป็นไข่กับน้ำตาลตีให้ละลายก่อนใช่ไหมแต่กูไม่ทำใครจะไปทำแบบนั้นเสียเวลาเอาเททุกอย่างลงไป
ถ้าจะทำบราวนี่ อ่า อ่า อ๋อมันเลยออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมอ๋อถ้าคนจะทำบราวนี่ก็ทำตรงข้ามกันนะครับ
ใช่
ครับผม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
ครับคนดู วันนี้เรามากินของ
เอามาเอาไป เอาไหม
สวัสดีครับคนดูครับตอนนี้เรามากินของแปลกๆมันคืออะไรมึงแนะนำ
มันคือชื่ออะไรนะ
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไร
ปุรีปานิอะไรสักอย่างปานิปุร
มันเป็นอาหารอินเดีย
ี
มันเป็นอาหารอินเดียนะครับทุกคน
เนี่ยทุกคนดูดิมันเป็นน้ำอ่ะ
อากินแล้ว
เป็นไงรสชาติเป็นไง
ลองกินอ่ะมันบอกไม่ถูกอ่ะอันนี้อันนั้นอ่ะเอาบะหมี่หรือเปล่า
อ๋อนึกว่าจริงๆนึกว่าจะร้อนนะเนี่ย
กินเข้าไปทั้งลูกเลย
ผมจะกินแล้วนะครับทุกคนนะ
เฮ้ยทั้งลูก เฮ้ยทั้งลูกเลย กินได้ปะ เป็นไงเป็นไง
อีอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้
น้ำมันรสชาติไง
มันนี่คุณเห็นน้ำตรงนี้ไหม มันเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ แล้วกูแดกไปทั้งอันอ่ะ
ไม่มีทิชชู่อ่ะเขาไม่มี
ไม่เนี่ย
ขอดู เท่าไหร่ก่อนเท่าไหร่
ไปครับ เท่าไหร่เนี่ย40 บาท
40ลูกละ10 บาท
เมื่อกี้ที่ผมกินไปอ่ะน้ำไอ้เนี่ยเขาเรียกน้ำซีฟู้ดมันกับบลับเลยอ่ะแต่เป็นซีฟู้ดที่มีกลิ่นนะครับทุกคน
คือกินแล้วขนลุกอ่ะ
มีกลิ่นเครื่องเทศแน่เลย
คือแบบอุ้ย
มันเหมือนซีฟู้ดแต่มันมีกลิ่นอะไรแบบ
แต่เมื่อกี้กูก็เกือบพวกเหมือนกันแล้วเมื่อกี้ยิ้มหายนะครับก็ประมาณนี้ครับเที่ยวมาก
เพราะว่าน้ำมันเยอะไป เออน้ำมันนองเลยอะจึงนอง
ค่ะจบคลิปค่ะจบคลิป
แบบนี้ <coughs> เรามากินดูครับเรามากินดู
มันส่วน
ให้คุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็เดือนกุมภาใช่ไหมคือสิ่งที่จะมาพูดเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเบื่อหรืออะไรเราจะมี background แบบนี้นะครับขึ้นมา ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดว่าตอนนี้ช่องของเรานะครับน่าจะครบ7ปีแล้ว นะครับคลิปแรกของช่องเรานะครับคือวันที่21กุมภานะครับของปี 2014 ซึ่งตอนนี้มันปี 2021 ก็7ปีโดย7ปีโดยประมาณนะครับผมแล้วก็วันที่2ของเดือนถัดไปก็จะเป็นวันเกิดผมนั่นเอง แต่จริงๆเนี่ยจุดประสงค์การถ่ายคลิปนี้ก็คือ จะมาบอกถึง vlog รายเดือนเนี่ยแหละตอนแรกผมก็พูดใช่ไหมว่าเราจะถ่ายเป็นเก็บความทรงจำในรายเดือนนะครับแล้วผมก็มาตั้งคำถามกับตัวเองว่าไอ้ vlog นี้มันจะจบตอนไหนอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็ได้คำตอบแล้วว่า vlog รายเดือนเนี่ย เราจะจบตอนที่เราเรียนจบนะครับเรียนจบมหาลัยนะครับหลังจากนั้นจะได้ทำแบบอย่างนี้หรือเปล่าผมก็คิดว่าไม่น่าจะได้ทำถ้าสมมุติว่ามันแบบ ไม่ได้มีแบบอะไรนะต้องดูก่อนแต่ว่าอาจจะไปทำแนวท่องเที่ยวแทนก็ถ้าสมมุติคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่เนิ่นๆแบบตั้งแต่นู่นเลยนะครับก็จะเห็นว่าผมอะค่อยๆแบบ เหมือนโตตามช่องใช้ว่าโตตามช่องดีกว่านะเล่นจากเล่นเกมมาถ่ายคลิปธรรมดาจากถ่ายคลิปธรรมดามาถ่ายไลฟ์สไตล์จากไลฟ์สไตล์มาถ่ายเป็นแบบอีกรูปแบบหนึ่งอะไรอย่างนี้ ก็เอาเป็นว่าใน 3-4 ปีนี้ก็จะทำให้มันดีที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับ VLOG รายเดือนแล้วก็พวกรายการที่ยังอยู่ณปัจจุบันก็ประมาณนี้แหละคือวันนี้เราก็แค่อยากจะมาพูดให้ทุกคนได้ฟังว่ามันก็ต้องมีจุดสิ้นสุดของมันนะเนาะ จุดสิ้นสุดของมันก็คือตอนผมจบก็ถือว่ามันเป็นเป้าหมายที่ดีนะก็คือแบบจบไปพร้อมกันอะไรอย่างนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าปิดไปเลยแล้วกันนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันเดือนหน้าเดือนมีนาคมนะจ๊ะ แล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าเดือนมีนาคมจะไม่มีคลิปดูมีแน่นอนครับเพราะว่าเรายังไม่ปิดเทอมนะครับผมปิดพฤษภานั่นเอง ไปเจอกันทุกคน บ๊ายบายเย่เย่เย่